ไปครับผมหลังจากที่ไป ทิมขยะรีไซเคิลมาแล้วนะครับผมบัดที่นี่ผมจะไปถ่ายคลิป ไปหาเลาะซื้อปุ๋ยไปใส่ผักให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งนะครับผมว่า ราคาสิเป็นจังไดเนี่ยนะครับผมแล้วก็สิได้อีกอย่างเนี้ยสิไปเบิ้งผ้าปูที่นอนไปปูที่นอนพร้อมนะครับผมแล้วไปเบิ้งนำกันว่า ซูเปอร์ที่ผมจะไปซื้อของเนี่ยมันจะเป็นจังไดนะครับผมผมสิเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ้งตอนนี้ฮ้อนบักคักเลยครับผมสิเป็นลมละ ย่างแดดเลยครับผมตอนนี้เนาะ นะครับ โอ้ ป๊อดพูดนะครับผมเบิ้ง บรรยากาศบ้านเมียเขาได้เนาะมีแต่สวนผักเต็มเลยครับผมนี่ มีทุกหลังคาเลยดิ นะครับผม เขาใส่พื้นที่ยัง ยังเกิดประโยชน์ได้ดีเลยประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีสวนพงสวนผักอย่างเต็มเลยพุ่นป้าหน่อไม้อะ โอ้คิดฮอดหน่อไม้เลยเนาะ เลยไปหักเอาหน่อไม้ซะบ่วะ หรือจังใดวะ <laughs> เนื้อผมไปครับผมยังไงผมที่เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งนำกันนะครับผมไปเดี๋ยวเอาไปเบิ้งนำกันว่าซูเปอร์ที่ไปซื้อของสิเป็นจังใดครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ม่อนซัง ชาแนล ครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ หลังจากที่ไปทิมขยะรีไซเคิลมาแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาเลาะเบิ้งปุ๋ยไปใส่ผักซะก่อนนะครับผมไปเบิ้งปุ๋ยแล้วก็ที่ไปซื้อผ้าปูที่นอนอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมสิไปถ่ายคลิปบรรยากาศเบิ้งว่า ซูเปอร์ที่ผมที่ไปซื้อผักซื้อเอาซื้อปุ๋ยซื้อของนี่มันสิเป็นไงแน่แล้วมันสิมีอย่างแน่จังใดครับผมเดี๋ยวผมสิไปถ่ายสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งนะครับผมนะ บรรยากาศครับผมโอ้ยแดดเป็นแดดครับผมมื้อนะ จังคักนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับพูดเนาะ ป๊อตากแดดแมบแมบอยู่ผม ฮ้อนไปแต่ตายคักแล้วครับผมตอนนี้ ไปครับผมผมสิไปเบิ้งภาพบรรยากาศในการเดินทางปั่นจักรยานไปนำกันนะผมเบิ้งด้วยคลองนี่มันมีอย่างบ่มีปูมีปลาไปตามไปซิดเบ็ดบ่นะครับผมเบิ้ง พูดเนาะ เบิ้งคลองเขาเนาะ โอ้ปลาบอนบุยบุยอยู่แล้วครับผมพูดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ พูดนะครับผมอาทิตย์หน้านี่ฝนตกขึ้นนะเบิ้งครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วค่ำมาแรงมาครับผมปานอยู่บ้านเราเนาะเข้าเขางามงามเดี๋ยวเมื่อแรงแดดอ่อนๆกันผมสิมาหาถ่ายคลิป รีวิวสวนผักแล้วก็ถ่ายพริก ถ่ายคลิปนาเข้าเขาให้เบิ้งครับผมอัปเดตเข้าเขาผ่านไปเดือนกว่าๆเนี่ยมันเป็นยังไงละนะครับผมเดี๋ยวผมสิมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งเนาะ คุณนะครับผมไป เราไปซื้อของก่อนนะครับผมไปซื้อปุ๋ยซื้ออย่างไปใส่ผักใส่หญ้าก่อนนะครับผมแล้วก็ไปหาเบิ้งผ้าปูที่นอนก่อนนะครับผม ผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ้งครับผมว่าซูเปอร์ที่ผมที่ไปซื้อของเนี่ยสิเป็นยังไงครับผมมีอย่างแน่ก็ที่ปิดหน้าปิดตาปันโจรแน่ผมมันฮ้อนแฮงครับผมตอนนี้ฮ้อนอีหลีฮ้อนบ่บรรยะบรรยังเลยครับผมไปไปเจอกันยูซูเปอร์เลยครับ โอ้ฮ้อนแล้วครับผม ฮอตฮ้อนครับฮ้อนนะ นะครับผมซุปเปอร์นี่มีชื่อว่า ดี ซี เอ็ม นะครับผมนี่ ขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์แต่งบ้าน แล้วก็เครื่องใส่ครับผม แล้วก็พวกผักพวกปุ๋ย โอ้ถึงเมื่อยถึงฮ้อน นี่ครับผม นี่เป็นหม่องจอดรถจักรยานครับ ฮ้อนครับ ล็อกก่อนครับผม ในรถสีเสียครับผม จอดรถหม่องไหนต้องล็อกหม่องนั่นดิ ไปครับผมเบิ่งกัน อันนี้มันจะเป็นพวก ดอกไม้กันครับ โอ้ฮ้อน อันนี้จะเป็นดอกไม้ นี่ครับผม ดอกไม้ตามฤดูกาลเขาเลยนะครับผม แต่ผักที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ว่ามีผัก อันนี้จะมีแต่ดอกไม้ แล้วก็เป็นอุปกรณ์เป็นกระถางเป็นปุ๋ยนะครับผม ที่อยู่ตรงนี้เบิดเลย อุปกรณ์การปลูกนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นโต๊ะเป็นอหย่างสิครับผม เป็นเคียงรถพรวนดงพรวนดินเป็นเก้าอี้ เป็นสุดนั่งเล่นนะครับผมนี่ นี่ครับ มีทุกอย่างนี่นี่นะครับผมเป็นอุปกรณ์การตกแต่งสวนสินะครับผม ดีอยู่นะครับผมนี่นะ ราคาก็อันนี้ก็บ่แพงเด้ อันนี้อาจจะเป็นเศษมันเลยนะครับผมเป็นโต๊ะเป็นนั่งสินะ สี่หมื่นหกนะครับผมประมาณ สามพันกว่าบาทเก็บสี่พันเพื่อเลยนะ โต๊ะอันนี้ก็ราคาเก้าพันก็ประมาณสองพันกว่าบาท โอ้ไปแต่ซื้อไปนั่ง ไปนั่งเล่นอยู่ห้องเขา นั่งเล่นเฮ็ดอยู่สวนผมเนาะคือสิด้วยการนี่วะ อู้ฮ้อนแฮงครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งผ้าปูที่นอนก่อนนะครับผมว่าแล้วก็สิมาเบิ่งผักนะครับผมว่า มันมีผักอีหยังแหน่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ ไปเบิ่งปุ๋ยเบิ่งปุ๋ยเป็นปุ๋ยดินไปใส่ผักนะครับผม ฮ่าอากาศร้อนคักตายตายไปตากแอร์ข้างในดีกว่านะครับผม โอ้บ่ไหวบ่ไหว โอ้อันนี้มีแต่ดอกไม้เลยนะ ขอรถกัน นี่ครับผม ไปเบิ่งผ้าปู โอ้ฮ้อน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งครับผมนี่ น่าจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้ง แต่ว่าซูเปอร์นี่บ่มีแนวกินขายเด้ครับผม มีแต่พวกเครื่องใช้ครับผม เครื่องใช้แล้วก็พวกอุปกรณ์แต่งบ้าน อุปกรณ์ซ่อม พวกกุญแจมือ พวกเครื่องมืออย่างซี้ครับ
若林店へご来店いただきまして誠にありがとうございます。
นี่ครับผม พัดลมฮ้อนบ่ไหว เดี๋ยวตั้งพัดลมก่อน
お客様に本日の
เออว่ะ
からすぐ使えるディーシーエムアプリのご案内
อ่า ได้การนะ
登録時間
ตั้งแอร์กันครับผม เอาไป
お買い物からポイントが貯まります。
โอ้ ฮ้อนครับ
お得なキャンペーンやお買い得
ตายตายครับผม ฮ้อนแฮงโพด
でチェックできます。日々の暮らしを豊かに
ไม่ไหวเลย
情報満載の
ฮ้อนก็ฮ้อนคักเด้ อยู่ไอ้ อยู่ไอ้ญี่ปุ่นนี่ครับผม
ポスター
หน้าฮ้อนกับโอ้จังคือกันนะครับผม หน้าหนาวก็หนาวคัก ฮ้อนก็ฮ้อนคัก เดี๋ยวเบิ่งผ้าปูที่นอนกัน ผมก็ได้ ขออภัยในมุมกล้องนำแน่นะครับผม
いただきまして誠にありがとうございます。
จีจี
店内外売り場ともごゆっくりお買い回りくださいませ。
ผ้าปูที่นอน ตัวนี้เท่าไหร่วะ กว้างคูณยาวยาวคูณกว้าง ร้อยคูณ เนี่ยผมก็ลืมเบิ่งว่าที่นอนผมกว้างเท่าใด อันนี้เมตรคูณสองเมตร บ่ได้ดอก ร้อย ปาดฮ้อนแท้วะ เป็นตาตายครับ ตัวนี้เท่าไหร่วะ ตัวนี้ก็ร้อยคูณสองร้อย อืม ตัวนี้ก็บ่น่าจะได้ ครับผมฮ้อนครับผม ปืดปืดปืด มันมีแต่ตัวน้อยเนาะ มันมีแต่ไซส์ เอส มันตัวนี้ดิ ตัวนี้ก็คือกันร้อยคูณสองร้อย เมตรคูณสองเมตร ว่าน่าจะได้ครับ ต้องได้ไปหาซื้อไหม นี่ครับผม โอ้ผมฮ้อน เป็นตาตายดีว่ะ อืม อันนี้อิหยังวะเนี่ย อันนี้จะเป็นเสื่อเป็นสาดเนี่ย อันนี้สาดบ้านเขาเลยนะ นี่ครับผมเป็นคล้ายๆบ้านเฮาเลยนะ น่าจะเอาไหลเฮ็ดอย่างดีกว่านี้นะ เป็นไหลหรือเป็นอิหยังบ่นะครับผมนี่ มีสาดด้วยนะ ฮาร์ด ผมก็ฮ้อนคักเลย อันนี้จะเป็นพรม อันนี้ผ้าปูตัวนี้บ่วะ อืม มันเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะครับ จืดจืดจืด มันคือว่าบอกขนาดวะ โอ้ผมฮ้อน ฮ้อนแบบว่าเป็นตะอยู่เลย อันนี้สามสิบห้าคูณห้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบคูณสองร้อยสิบ อันนี้ใส่ที่นอนผมได้อยู่นะ สีขาวนี่บอกว่า ร้อยห้าสิบคูณสองร้อยห้าสิบ อือหือ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเป็นปอกนะครับผม ปอกใส่สมผ้าห่มพร้อม โอ้ฮ้อน นี่ครับผมบรรยากาศที่เรามาซื้อของมันอยู่ พาดว่ะ อันจะเป็นผ้าห่ม เป็นผ้าห่ม ปาดฮ้อนเอา อันนี้จะเป็นสัน โอ้ไปจับไปวางเป็นหัวเตียงดีแล้วเนี่ยนะ สองพันกว่านั่นแหละนี่ก็ว่าแพงเลยครับผมนี่นะ เออว่ะ ฮ้อน จัง ไปเที่ยวกันลำบาก ไปใส่กันลำบากครับผม ช่วงนี้นะอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่ามันฮ้อนคัก กืดกืดกืดอันนี้จะเป็นสั้นวางของ ไปผมแต่ผมไปห่างเยอะเลาะเบิ่งของแล้วผมที่ไปถ่ายตอนไหนไปเบิ่งปุ๋ยให้เบิ่งนะผมว่ามันสิมีบ่นะผมราคามันสิเท่าใดผมไปเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งครับผมไปไปเบิ่งกันครับ บ่มีครับผมผ้าปูที่นอนก็เลย เบิ่งในผักเลยนะครับผม โอ้ โอ้ยฮ้อนเลยบัดนะออกไปข้างนอกครับผมอันนี้สิเป็นหม้องขายผักอุปกรณ์การเพาะปลูกการเกษตรครับผมนี่พวกนั้นเต็มไปเบิดเลยครับ เป็นเคียงตัดยงเคียงตัดหญ้าเป็นเคียงพ่นยาพ่นปุ๋ยเขาครับผมพวกนี้ เดี๋ยวผมไปเบิ่งดินก่อนไปเบิ่งดินไปเบิ่งอิหยังสักก่อนครับผมไปใส่ผักก่อนเนาะ อันนี้บ่เวิร์กเลยครับ มันบ่มีของ ไหนครับผม ได้แล้ว โอ้ฮ้อน เดี๋ยวเอารถอันนี้ไปใส่ หรือเอาปุ๋ยก็ทำ ผมว่าที่ซื้ออิฐไปใส่อันผ้าสแลนผมจะ อืม มีราคาได้แน่นอนนี่ อันนี้จะเป็นปุ๋ยด้วยครับผมนี่ ซูมี่น่ะงามเด้ใส่แล้วมันงามดีผมว่านะ ผมจะเอาอันนี้ไปสอบหนึ่งนี่ นี่ครับเคยใส่อันนี้ละ มันได้ผลดีครับผมนี่ ใส่เข้าไปในสารแหน่นี่โอ้ถือขนาดครับผม แต่ไปเบิ่งอิฐก่อน เบิ่งอิฐก่อนนะเบิ่งเบี้ยผักนำกันแล้วนะฮะมีอหย่างแหน่ จืดจืดจืด อันนี้สิเป็น เบี้ยผัก อันนี้ใบสะระแหน่ อันนี้สิเป็นใบสะระแหน่ครับผมนี่ เมื่อนั้นเห็นฮอดใบผักอีตูเนาะอันนี้อันขึ้นซ้ายต้นหอม ขึ้นซ้าย มันล่าแล้วครับผมนะมันมันน้อยแล้วตะกี้ทำบักลายเลยดิ อันนี้ที่เป็นใบกะเพรานะครับผม ใบกะเพราที่ผมปลูกใบกะเพราญี่ปุ่นนะ หอมนี่นะผัดผัดนี่คล้ายๆเป็นใบมันจะเป็นคล้ายๆใบอันใบยี่หร่าครับ อันนี้ต้นบะเขือเทศ ต้นบะเขือเล่นนะโคตรหลายเลย ต้นบะเขือเล่นหลายครับผม อันนี้จะเป็นบักแตง แล้วก็มะเขือเทศ บักพริก มัน มันบ่หลายคือตะกี้แล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันมันล่าละ นะมาเบิ่งอิฐก่อนนะครับผมเบิ่งอิฐไปใส่ ไปมัดใส่กับผ้าสแลนก่อนนะครับผมช่วงนี้มันลมแฮงครับ ลมแฮงมันบ่มีแนวทับนะครับผมเป็นครึ่ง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 จังได๋บุ อันนี้เครื่องก้อนเด้นะ อิฐเครื่องก้อนราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเยน ประมาณก้อนละยี่สิบกว่าบาทเลยนะ นี่ครับผม เมืองอิฐก้อนนึงนะอิฐซ้ำอิฐก้อนเฮ็ดบ้านนะอยู่สมมติเปรียบเทียบใส่บ้านเฮาแล้วนะ ก้อนนึงราคาสองร้อยห้าสิบเยน คิดเป็นกันบ้านเฮาตกก้อนละ อ๋อก้อนละสี่สิบก้อนละห้าสิบบาทพอดีครับผมนี่ ตกก้อนละเกือบห้าสิบบาทครับ อิฐบล็อกอะอิฐบล็อกอยู่ญี่ปุ่นนะ ก้อนนึงอะห้าสิบบาทเลยนี่นะคิดเป็นเงินบ้านเฮาอะ ป๊าดขย้อนเฮ็ดเฮียนมันเบิดหลาย เอาอันใดไปใส่เนาะ อืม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 เอาไปขึงไว้ซื้อได้เอาไปทับไอ้อันผ้าสแลนไว้ครับ หรือว่าเอาแบบจุกสิบอกว่า แบบจุกที่คือแพงแท้ อันนี้อันก้อนละหกเจ็ดร้อยตอนนี้ แบบนี้นะครับผม อันนี้แพงโพด เอาบักเครื่องก้อนนี่แหละครับผมนี่ เอาตัวเครื่องก้อนเนาะ อันนี้อิฐบล็อกเด่นอิฐบล็อกรุ่นอันบางๆเนี่ยนะก้อนละสองร้อยสิบเจ็ดเยนพอดีนะครับผม คิดเป็นเงินบ้านเราประมาณ สี่สิบกว่าบาทนะครับผม แต่ว่าตัวนี้หนาๆแน่นะ ก้อนละห้าสิบกว่าบาท คิดเป็นเงินบ้านเรา แพงเด้ออุปกรณ์ก่อสร้างบ้านเขาคือว่าหนักอยู่ดิ เอานี้ใส่ละอิฐเครื่องก้อน ผมจะเอาตัวอิฐอันเครื่องก้อนนี่ละ ไปใส่ มันจะเป็นเท่าไหร่วะนะ ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเอาไปจากสามอันครับผม นี่ครับ เอาไปสามอันเลย <laughs> ได้ซื้อฮอตอิฐประเทศตะวันปีนี้ นี่ครับผม ไปสามก้อน เอาไปมัดใส่ผ้าสแลนครับผมเราจะไปอัปเดตผักสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพร้อม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมไปจ่ายเงินกันแล้วสิเบิดเท่าใดนะครับผม <sighs> ซื้อไปทีมงานสิหัวคนเนาะซื้ออิฐไปคือว่าอ้วนหินไปใส่ตีเอาสิแล้วครับผมมันค่อยไหม้ดี ไปจ่ายเงินก่อนครับ เบิดเท่าใดนี่ รถผมจะเอากลับได้ป่าวะ
本日もディーシーエムトヨタ若林店へご来店いただきまして誠にありがとうございます。店内お買い物中のお客様に
にひゃくごじゅうえんでございます。
これはさんこです。
あ、こちらもですね。
はい。
ブロックがさんこ。
登録時間わずかいっぷん。今日のお買い物からポイントが貯まります。また、お得なキャンペーンやお買い得チラシも
ななひゃくさんえんでございます。
日々の暮らしを豊かに便利にする情報満載のディーシーエムアプリ。ご登録の際は
せんさんえんお預かりいたします。
お近くの従業員までお声かけくださいませ。本日もディーシーエムトヨタ若左へご来店いただきまして誠にありがとうございます。
さんびゃくえんお返しいたします。ありがとうございました。またお越しくださいませ。
เรียบร้อยครับผม เบิดเจ็ดร้อยกว่าเยนครับ ปุ๋ยนี่สองร้อยห้าสิบเยน ปุ๋ยสองร้อยห้าสิบครับ ปุ๋ยนี่ตกสอบละ สอบละเท่าไหร่ปะสอบละจากบาทวันนี้คิดเงินบ้านเราอะ ร้อยหนึ่งก็ยี่สิบสองบาทยี่สิบสามบาท ปุ๋ยประมาณสอบละห้าสิบถึงหกสิบบาทครับผม อิฐนี่ก้อนละร้อยห้าสิบเยนก็สิ ประมาณจากสี่สิบกว่าบาทถ้าคิดเงินบ้านเราครับผม ใส่ได้บ่น้อนี่ เอาใส่ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตกมาปีนี้ได้ซื้อฮอตอิฐ นี่ครับผม เรียบร้อย เอาละบัดนี้ปุ๋ยเซลไปยังไงละบาดนี่ ใส่ได้บ่เนาะ ปุ๋ยก็ใส่จังซี่ นี่ครับผม นี่ครับรายการ ครับเดี๋ยวมัดจักหน่อยครับผม ถ้ามันเหี่ยป๊อดฮ้อนครับผมจะเป็นลมแล้วออกฮ้อนหน้าวือๆแล้วนะ คิดฮ้อนหน้าหนาวเลยคันฮ้อนจังซี่นะ คันหนาวอะไรก็คิดฮ้อนหน้าฮ้อน นี่ครับผมเรียบร้อยไปบรรดากลับบ้านนะครับผม โอ้ยจังครับ โอ้ยไปครับผมอ้าถูกลมแล้วเย็นซอยๆมีแหงยาวๆครับผมฮ้อนครับฮ้อนแน่ โอ้ย โคตรสวาเนี่ย ลมเป็นแหงจากบ้านได้เถอะจะเป็นฮ้อนคักฮ้อนแน่หลาย ฮอตตายตายตายฮ้อนครับโคตรครับผม ฮ้อนไม่ได้ตายครับอีกแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <laughs> เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดไปถ่ายคลิปอัปเดตสวนผักสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับผมคลิปหน้าเด้อ อัปเดตนะครับผมคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาซื้อไอ้เครื่องไปปลูกผักไม้นะครับผมไปซื้อปุ๋ยมาเบิ่งผ้าปูที่นอนพร้อมแหละแต่มันก็บ่มีนะครับผมอาจจะพาไปหาเบิ่งเลาะเบิ่งมองไม้พุ่นละนะครับผมเดี๋ยวผมสิไปถ่ายคลิปอัปเดตสวนผักสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันครับ โอ้ย ฮ้อนครับครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ตาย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 โอ้ย ลมเย็นดีครับครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <laughs> ป๊าดฮ้อนครับฮ้อนแน่ฮ้อนจะตายอีหลีเดี๋ยวฮ้อนหูดับตับไหม้อีหลีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี โอ้โหร้อนตับแตกอีหลีเด้อเขาว่าครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ป๊าดอากาศไหมเดี๋ยวมื้อแลงได้ร้อนๆกันผมสิมาหาถ่ายคลิปอัปเดตไอ้นาเข้าของให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่นะครับผมหลังจากผ่านไปมาเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมส่วนสำหรับคลิปมื้อนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เป็นคลิปพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปซื้อ ปุ๋ยไปใส่ผักนะผมได้ปุ๋ยแล้วก็ได้อิฐมาสามก้อนไปมัดใส่ผ้าสแลนหน้าห้องครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศอยู่ต่างถิ่นต่างแดนครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันหยุดก็ออกหาเลาะซื้อสิ่งซื้อของนะผมแต่ว่า แนวอยู่แนวกินก็ซื้อมาไว้แล้วนะครับผมก็อาทิตย์นี้ก็บ่บ่ได้ไปละนะครับผมเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราก็จะไปหาเลาะซื้อผักซื้อนั่นสู้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งก็จะไปหาเลาะเก็บหน่อมึงมองหน่อมีหน่อไม้อยู่ว่า มันเป็นจังไดแล้วนะครับผมหน่อไม้มัน มันไหนมันมันยาวบดไปมันเท่ามันแก่บดไปยังไงก็บ่รู้แท้นะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็โอ้ หูตะลุดหลายนะครับผมเจ้าของก็ย้ายงานก็ทันหันนะครับผมมันก็เลยต้องได้ปรับตัว เกี่ยวกับหน้างานที่เจ้าของย้ายย้ายไปเฮ็ดใหม่พร้อมมึงสินะครับผมมันก็เลย บ่บ่สะดวกในการถ่ายคลิปปานใดนะครับผมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป สู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบ่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์พุ่นแหละนะครับผม ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ โอ้หรือว่าเอาเบ็ดมาซิดปลาซะบ่มื้อแลงหึ เบิ่งปลาน้อยบ่อนเงียบๆเงียบๆเงียบๆดีดีมันห้าวใส่ฝนฝนที่ตกด้วยนะครับผมเนี่ย อาทิตย์หน้านี่ฝนตกเบิดอาทิตย์เลยครับผม จังคักเข้ากาดึกยังไงฝนตกตลอดเลยนะครับผมเอาสำหรับนะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เป็นคลิป ไปซื้อปุ๋ยแล้วก็ไปหาล่อเบิ้งผ้าปูที่นอนนะครับผมกะผ้าปูที่นอนกับบ่มีนะครับผมได้แต่ปุ๋ยกับอิฐ ไปใส่ผักแล้วก็อิฐนี่จะเอาไปขึงผ้าสแลนอยู่หน้าห้องอยู่สวนผักนะครับผมจังใดกะคลิปหน้าผมสิไปอัปเดตสวนผักอยู่หน้าห้องผมให้เบิ้งครับผมทุกอย่างมันเป็นจังใดแน่เล่าได้เก็บกินแน่ไปจังใดจังใดเล่านะครับผม รอติดการรอติดตามรอติดตามคลิปหน้าครับผมสำหรับที่ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำแน่เด้อนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ก็มาพูดคุยทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผม เอาไว้เจอกันไหมครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิขอจบไว้ซ้ำนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าอัปเดตสวนผักหน้าห้องครับผมสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ